ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนรักสายปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในช่อง TG Channel เหมือนเดิมนะครับผม เวลานี้ก็มาอยู่กับเกมวัวแห่งโชคลาภนะครับ ครับเกมเกมนี้ก็อยู่ในค่ายของ พี จี Shop ของเราครับ ครับวันนี้ครับผมจะมาเล่นทุนน้อยๆครับ ทุนของเรามาที่ สองร้อย ครับ เอา bet แปดลองหน้าลายไปก่อน ครับผมก็มาหมุนแบบโทโบนะครับ ไป ทำท่าจะกระโดดไม่กระโดดครับ กระโดดแล้วครับเพื่อน วันนี้ครับเล่นเกมไหนก็โคตรเกลือเลยครับ เกม ช่วงนี้ครับ แตกยากครับ ผมลองมาเปลี่ยนมาเล่น ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ที่ผมเริ่มเกมมาครับเพื่อน ผมลองมาเปลี่ยนมาเล่นตอนเย็นๆตอนหัวครับค่ำลองดูครับ โอ้โห โอ้โหครับ เงินรางวัลก้อนโตครับโอ้โห เบ็ดสูงไม่แตกครับช่วงนี้เพื่อนผมว่าเบ็ดต่ำๆโอ้สามร้อยหกสิบ ไปต่อกันเลยครับ ว้าว ครับผมก็ขยับเบ็ดมาที่สี่บาทนะครับเพื่อนลองเบ็ดต่ำๆลองดูนะครับว่าเล่นเบ็ดสูงแล้ว ไม่แตกครับ เกลือครับส่วนมาก ครับผมก็ขยับเบ็ดมาที่แปดแล้วครับเพื่อน ลองทุนน้อยดูครับผมว่าทุนน้อยเสือกได้ครับผมว่า มาทุนมากๆเกมค่อนข้างจะเกลือครับ ช่วงนี้ อ้าวถุงทองครับ โอ้โหรางวัลครับ ผมว่าเข้าท่านะครับ ตอนหัวค่ำ โอ้ติดต่อเลยครับเพื่อนแต่เบ็ดต่ำครับแต่เบ็ดสูงนั้น เกลือครับไม่แตกครับ แต่ก็แตกยากครับทุนหมดก่อน กระโดดอีกไหมครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ ว่าจะคีโอพัตตาก็เหมือนกันเพื่อนทำท่าจะ ฟรีเกมจะลงแต่ไม่ลงอู้ดอกนี้ครับเพื่อนสองร้อยสี่บาทครับ กระโดดอีกแล้วครับ แหม โดนตัวไหนมาเนี่ย ทองทอง นานไง เท่าไหร่ครับ ทองลงที่เบ็ดแปดครับเงินรางวัลก้อนโต รางวัลเมกะ เจ็ดร้อยยี่สิบครับเพื่อนดอกนี้ ว้าว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ จะไปต่อหรือเปล่าครับ ไปต่อกันดีกว่าเพื่อน อย่างครับ ขออีกเต็มหน้าลายอีกสักดอกเถอะ ครับ ตอนนี้ผมก็ขยับเบ็ดมาที่สิบสองแล้วกันเพื่อน
하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘, 이젠 내겐 이 자리는
เอาขึ้นไปที่สามสิบสองลองดูครับ เบ็ดสูงลองดูครับทุนมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้ว หมุนอัตโนมัติสิบครั้งครับในเบ็ดที่สามสิบสองครับเพื่อน จะกระโดดหรือเปล่า ถ้าได้ตรงนี้ผมเลิกเลยนะเพื่อน วายวาย คูณสิบครับ ลงไหม ว้าวเท่าไหร่ครับคูณสิบ ค่าสมกคูณสิบ เก้าร้อยหกสิบครับเพื่อน พันแปด ในการ หมุนอัตโนมัตินะครับ ผมว่าสูตรนี้ก็ เข้าท่าดีอยู่ครับ ลดเบ็ดลงมาต่ำๆครับลงมาที่แปดครับเพื่อน
아까워 견딜 수가 없는 걸
เล่นเอามันอย่างเดียวครับ
없어. 후회와 또 미련도 더는 없어.
หมุนอัตโนมัติอีกครับในเบ็ดที่สี่สิบครับเพื่อน
잊어버리라고 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나.
ครับผมขยับเบ็ดลงมาที่สิบสองครับ แหมกระโดดเลยนะครับขยับเบ็ดลงกระโดดเลยครับ โอ้เบ็ดสูง เบ็ดสูงไม่มีครับไม่ค่อยกระโดดครับเบ็ดสูง กระโดดยากครับในเบ็ดต่ำๆ ให้ไหมคูณสิบครับ สองร้อยสี่สิบคูณสิบครับเพื่อน โอ้โหดอกนี้ครับ สองพันสี่ครับเน้นๆครับ โอ้เป็นสามพันหกสามสิบห้าบาทครับเพื่อน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุนของเราก็มาที่สองร้อยนะครับ ก็รวมๆแล้วอยู่ที่ สามพันหกร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อน เอาไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ